ที่ความเคลื่อนไหวในรัสเซียอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยคือไม่ปกตินักมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับตั้งแต่รัสเซียนั้นไปผนวกดินแดนคาบสมุทรไครเมียของยูเครนเนี่ยนะฮะซึ่งให้การสนับสนุนกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนแคว้นดอนบาสทางตะวันออกของยูเครนแล้วก็มีการสู้รบกับกองทัพยูเครนแล้วก็กลุ่มกบฏนานกว่าเจ็ดปีมีผู้เสียชีวิตไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยยูเครนก็มีการซ้อมรบร่วมอยู่กับทางด้านกองทัพของสหรัฐนะกำหนดการเนี่ยการซ้อมรบระหว่างยูเครนกับสหรัฐเนี่ยจะยาวไปจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคม
ค่ะ
นะก็เรียกว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยยูเครนนั้นมีการซ้อมรบ ปรากฏว่าแถลงการของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาเมื่อวานนี้บอกว่ากองเรือทะเลดำของกองทัพเรือรัสเซียนั้นทำการฝึกซ้อมตรวจจับแล้วก็ทำลายเป้าหมายเรือของศัตรูในทะเลด้วยระบบแบสเซิลซึ่งเป็นระบบเคลื่อนที่ต่อต้านเรือแบบยิงจากพื้นสู่พื้นนะ เรื่องนี้เนี่ยทางด้านพลเอกเซอร์เกย์ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียก็บอกว่าระบบแบสเซิลเนี่ยสามารถที่จะยิงโจมตีเป้าหมายในทะเลห่างจากชายฝั่งออกไปได้ไกลถึงสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรแต่ว่าถ้าเป้าหมายนั้นอยู่บนบกนั้นยิงได้ไกลกว่า
ค่ะ
ยิงได้ไกลถึงสี่ร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะฮะ
ค่ะ
นี่อยู่ๆก็ขนระบบป้องกันขีปนาวุธแบบชายฝั่งที่เรียกกันว่าแบสเซิลเนี่ยนะออกมาดำเนินการในการทดสอบซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่สหรัฐกับยูเครนเนี่ยนะกำลังซ้อมรบอยู่ในภูมิภาคนี้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะฮะ